สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ Vrfriends มีงานฝ่ายผลิต รายได้ดี สวัสดิการดี มาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ งานนี้มีอาหารกลางวันฟรี มีรถรับส่ง งานสบาย มี OT แน่นๆ รายได้รวมวีคละ 8,000 ถึง 10,000 บาท ที่สำคัญมีปรับบรรจุเป็นพนักงานประจำ รับจำนวนมาก งานไม่ส่องกล้องไม่ใส่สม็อก มีแอร์และพัดลม เข้าทำงานให้กับบริษัทไทยมิตซูวาจำกัดมหาชน บริษัททำเกี่ยวกับผลิตพลาสติก เช่น ชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้สำนักงาน รับทั้งชาย หญิง ทอม สวัสดิการมีอาหารกลางวันฟรี 1 มื้อ มีค่ากะวันละ 30 บาท เบี้ยขยันเลท 300 400 500 600 หยุดเสาร์เว้นเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ มี OT วันละ 3 ชั่วโมง เข้างานเวลา 8 นาฬิกา เลิกงาน 17 นาฬิกากะกลางวัน และเข้างานเวลา 20 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกากะกลางคืน ค่าแรง 331 บาทต่อวัน OT 3 ชั่วโมง เริ่ม 17 นาฬิกา 30 นาทีถึง 20 นาฬิกากะเช้า และเริ่ม 5 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกาค่ะ อันนี้คือเวลาในส่วนของ OT นะคะ OT มีทุกวันจุกๆเลยค่ะ คุณสมบัติค่ะ รับเพศ ชาย หญิง ทอม อายุ 18 ถึง 44 ปี วุฒิการศึกษาประถม 6 ขึ้นไป สายรถรับส่งนะคะจะมีสายรังสิตจุดแรก อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปทุมเวช สายปากเกร็ด 1 จุดแรกหน้าอำเภอปากเกร็ด สายปากเกร็ด 2 จุดแรกหน้าโรงงานเป๊ปซี่ สายนพวงศ์จุดแรกนพวงศ์ค้าไม้ เพื่อนๆที่สนใจสมัครงานนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 080-268-5363 ติดต่อคุณหญิง 083-893-4656 คุณเชา และอีกเบอร์ 087-037-4718 คุณเมย์ค่ะ การสมัครงานนี้สมัครผ่านบริษัทซับ TRM เข้าปฏิบัติงานที่บริษัทไทยมิตซูวาจำกัดมหาชน สถานที่ค่ะ อยู่ถนนลาดหลุมแก้ว ตำบลบ้านฉาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่างานในคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์คลิปนี้ส่งต่อด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหางานประเภทไหนอยู่ และต้องการงานจังหวัดอะไร สามารถคอมเมนต์บอกแอดมินมาได้ด้านล่างคลิป YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ